เฮาเฒ่าแล้วไปวัดบ่ได้ดอกเฮ็ดจังได๋สิได้บุญนำเพิ่นได้ บ่ได้ใส่บาตรก็ได้ เพราะเฮ็ดบุญมาหลายแล้ว นั่งอยู่เฮือนก็ได้บุญจะสิโง่หลาย ยำหมากอยู่เฮือนก็ได้บุญตัว ยำหมากเอาบุญเด้อ อะระหัง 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 ยำหมากเอาบุญ นั่งอยู่ซื่อๆผดบ่เฮ็ดอีหยังได้ซุ่มผู้เฒ่านั่น เคี่ยวหมากก็เคี่ยวทิ่มซื่อๆ บ่มีเวียกก็นั่งจุ่มกัน เว้าซื่อๆเด้ออีลูกไผ่กูเป็นตาซังตาซังเด้ แต่งงานกันมาบักยี่สิบกว่าปีมันยังให้แม่ย่ามานึ่งข้าวให้สแตกบ่เศร้าเด้เดียวนี่ นั่งเว้ากันบ่เว้าหยังก็เดี๋ยวสิว่านั่งเว้ากันมาเฮามาสวดมนต์นำกันอาหังสุขีโต มีก็บ่ว่า กูสั่งมันอีหลีได้อีลูกไผ่ ผู้ลางคนนี่ก็ มาวัดคู่มือแต่หันได้บาปคู่มือ หูบ่ล่ะ มาวัดคู่มือได้บาปคู่มือ แล้วปากประแดก แล้วจมเป็น ไม่ไงไปใส่ไปวัด มิแต่เจ้าเดินบอกมิแต่กูเราข้ามวัด แถวนี้ก็กูเบิดผู้เดียวตัว จักแมนบ่แมนไม่เจ้าอีรีมบ่มิแต่กูนี่แล้ว บ่แมนดอกบ่เชื่อมึงถามโลด ถ้ากูบ่ไปวัดพระเพิ่นมาสิได้สแตกพระเพิ่นหลงสาว <laughs> บาปทึม เออ จะว่ามากคู่มือกับบาปคู่มือ ก็เพิ่นสิมาคู่มือก็เพิ่นได้เข้าก้นบาทหลายคู่หมู่ มิแต่เจ้าเด้อบอกก็มิแต่กูนั่นแล้ว ไม่ไงมาแต่ไสล่ะมาแต่วัด หาบออกไปเลยแอะแอดแอะแอดแอดออกไป ไม่ไงคือได้บุญหลายแท้ได้จนเซ <laughs> บัดสิเข้าเฮือนก็ตากอขันหัวเหียบ <laughs> หาขวามึงบุญกูเหียเบิด <laughs> มาก็บ่แม่นมาหยังได้ไง มาเจ้ากี้เจ้าการ ตักต้มปลานั่น ให้หลวงพ่อเพิ่นเอาใส่ใส่น้ำในตี้เราหั่นนั่นนั่น ตักน้ำใส่หลายๆยกบักอันนี้ยกอีอันนั้น ยก นั่งเบิ่งบาดนี่นั่งซ่อมเบิ่งพระ ทึ่งหย่ำหมากทึ่งสีเขียวนู่น ซ่อมเบิ่งแต่พระ บัดพระสันแล้วยกมา บักกันนั้นมึงจะเอาของกูไปได้กล้วยนั่นให้กูก็พระ แม่นเพิ่นเบิด ให้หอดพระลังมือ สดหยังก็บ่คิดว่าไม่ออกอยากน้ำไหนนี่ อันไหนมันแสบก็สดจนเบิดล่ะ เป็นตาสั่งเด้เท่านี้ได้บาป มาวัดคู่มือกับบาปคู่มือ หันไปบ่เศร้าเด้หันไปเอาแต่บาป เอ้ยหุบเอาเบิด ลังเถื่อไปใส่ละหมอ ไปฉลองพระประธานตัวสวดอิติปิโสทอดแจ้งได้บุญหลายเด้อหมอเด้อไปน้ำกันเด้อพระ ใส่สูทขาวงามงามเด้มาก่อนหมู่เด้อพระจองทีนั่งสมาธิคือคือเด้ พุทโธ พุทโธ เด้อเตรียมพร้อมเด้อไปออกสู่สุขคนเด้อเจ้าน้อยสิพระสวดอิติปิโสทอดแจ้งเด้อ ไว้เพิ่นคือปวดเหี่ยวเถอะเนาะป่านนี้ เดี๋ยวก็เด้อไปเหี่ยวกันเด้อฝ่ายมัดหัวเพิ่นหาเส้นผู้เด้ ถอดฝ่ายออกเหี่ยวก็เด้อพระรับลุกไปผู้อื่นมาบ้านนี่นั่งโซเจนโซเจนบ้านนั่งข้างเพิ่นเอาไปเอามาไม่ใช่นี่ฝ่ายหลายเขาก็ดึงออกไปเหลือเส้นหนึ่ง ว่าแต่หลบมาอีภาคใดเราของกูไปพะนะ <laughs> ปัดบาปซ้ำบาป โอ้ย แล้วแต่ไปคู่มือแล้วแต่บ่ได้บุญ ลบมาบ้านจังสี่ก็เอาบาปมานำอีกได้ไง บ่แต่ลงรถ เพิ่นบ่สวดเด้ถ้าผู้มีบุญบอกว่าแต่ลงรถ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเฮือนคือหกดีแท้น้อมสาธุ ผู้ขาได้บุญต่ออีกแล้วเด้อสาธุโคกกับสากฆ่ากันคือเก่าเด้อสาธุ บ่มีไผล่างเลยน้อ มาคือบุญหลายแท้นอกกูน้อมาก็ได้ล่างโคกอีกก็สาธุ อันตัวเขาจังว่าเอาบุญมานำ เท่าขี้บาปว่าแต่โล่งรถภาคมึงเอ้ย กูบ่อยู่แล้ว สิบหายเบิดอันไหนก็ดี เราไม่ไผเหตุอย่างดอก บาป ผู้ใดเราเหตุ <laughs> อย่าไปหาจมด้วยใหญ่เด้อ เอาบุญ คำว่าเอาบุญนี่บ่แม่นมานั่งเฝ้าพระเด้ อยู่เฮือนก็ได้บุญ กล้วยหลานก็ได้บุญตัว อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ หลับคือกันตัวหลาน แต่อาตมาว่าแม่ใหญ่ได้หลับก่อน <laughs> เห็นแม่ใหญ่หนึ่งแล้วเอาหลานอยู่ใกล้ๆหั่นละ <laughs> นอนในอีหลานอนบ่ นอนกูเมื่อยแล้ว นายเมื่อยแล้วบ่ เมื่อยนายทิ้งแน่นาย ทิ้งจะไหนแม่ใหญ่เมื่อยนายทิ้งแน่ ทิ้งจังนอนอะทิ้งดิ้ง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 โต๊ะสางหางสั้นกิ่งดิ้งโอ้ยกูเมื่อยแล้วนอน นอนเนาะ เอาขึ้นอู หลานขึ้นอูในกวยในใน นอนสลาลับตาแม่สิกอม ไปให้สิเอาไข่มาหา ไปหน้าสิเอาป่ามาป้า อูเศร้าติง หลานโยกข้อเบิง ไม่ใช่โกนเหรอ หลานลงอู ไปเล่นขี้ตมอยู่พูน ไม่ใหญ่สำบายเลยบาดนี้ หลับไปชั่วโมงหนึ่ง หูเมื่อมาว่าแต่พี่คิงกวยอูปิวแว้ง มาคือไปไว้แต่ละพุ่นน่ะส่องเบิ่งหลานกูไปใส่ พุ่นมันเล่นขี้ตมอยู่พุ่นโอ้ยพ่อแม่มู่ด่ากูตายพุ่นน่ะ เอาบุญแน่ ยายเสียอันนี้หลาย อาตมาบ่ <laughs> ซุ่มผู้เฒ่านี่บ่จักควมตัว ยายสิจมดู จมก็จมพุทโธ คำมากกราบพระ กราบคู่มือ เขาเปิดเพลงก็อย่าไปปล่อยเขา ผู้ลังคนอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ปึงชึงปึงชึงผักเงยจะมึงเปิดดัง <laughs> ปัด ปัดบาปซ้ำ เขาเปิดดังไปได้ก็สร้างมั่นไง ปึงทึง อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาถึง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 พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ยิ้มใส่มันเลย สวาขาโตชึงถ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 ึงบุกเข้าไปเลย แห้งใจเย็นแห้งแผ่เมตตาให้มั่นเด้อใจเย็นเย็นแล้วก็ดิ่งใจดิ่งใส่เครื่องขยายมันโลดจึงถึงถึงถึงสวาขาโตม้วนเพราะนี่ดิ่งไปข้าวเดียวเทวดาเขาหูว่าลำคาญเราเครื่องมัน ใหม่เลยข้าว <laughs> แต่ว่าอาตมาว่าให้ผู้เฒ่านั่น อย่าประมาทเด้ อย่าสิเข้าใจว่าตายแล้วให้ลูกเฮ็ดบุญหาอย่างเดียว ตอนนี้ท่านศีลสมาธิเพิ่มขึ้น และบาดีผู้ไปบ่ได้ผู้ตาบ่ดีผู้นั่งบ่ได้คือเก่าเพราะสังขารมันสุดคืออาตมานี่สังขารสุดนี่ เทศบ่เศร้าหลายใหญ่ลังมือสามรอบเนี่ย นั่งก็กระพับเพียบรอบละสองสามชั่วโมง เอาไปเอามาหัวเข่าคุกเข่าก็บ่ได้ย่างก็บ่ได้ ไปหาหมออยู่กรุงเทพเจ๊กว่าหลวงพ่อหมอคงนี่เก่งๆอ่ะ เดี๋ยวผมไปหาหลวงพ่อนะแต่กองนี้ผมก็เจ็บมากๆเลยผมไปผ่าตัดแล้วมังหาย ไปหอดหมอโลดสิพาอาตมาแล้วบานข้างแล้วเท่าไหร่สองแสนห้าขอลาก็เดิน <laughs> ถ้าหลวงพ่ออยากเดินได้หลวงพ่อห้ามนั่งสมาธิห้ามนั่งพระเพียบ จะว่าหลวงพ่อปัญญาเพิ่นยืนเทศ จะว่าเห็นรูปหลวงปู่โตบางเทื่อเพิ่นก็นั่งจังซี่คือกันขออภัยด้วยนี่บ่แม่นว่า อันดูถูกไม่ใหญ่พ่อใหญ่ครูบาอาจารย์มันปวดหัวเข่า เออ จะว่าบ่ได้เศร้าไม่ใหญ่ เพิ่นไปนั่งสองปี ปีนี้ปีที่สอง พอดี เพิ่นจองไว้เป็นปกสี่เดือนพุ่นบอก ก็เลยได้มามื้อนี้ดอก แม่ใหญ่เบิดทุกคนแถวนี้เด้อว่า พากันห่วงเจ้าของเด้ กราบพระคู่มือ กราบแล้วก็ว่าจังสี่เด้อใหญ่สาธุเด้อคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่คุณทาสี ผู้ขาได้อาศัยเฮือนหลังนี้อยู่ อยู่มาหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วเฮือนหลังนี้เซ่แล้วขาน้อย แขวเขาก็เอาไปหลายเหล่มแล้ว หูก็เอาไปแล้ว ตาก็ไปแล้ว สาธุเด้อผู้ขาบ่ประมาทดอก ผู้ขากราบขอบพระคุณ พ่อโยมพ่อบานเด้อถ้าเห็นสมควรว่าผู้ขาสมควรตายเอาไปโลดมือแรง <laughs> พุทโธตายคักๆมือแรง อรหังตาย ถ้าไผภาวนาตายมันได้ไปสวรรค์ตัวถามหลวงปู่ไม่ยังบ่เสือ พระพุทธเจ้าบอก พระทั้งหลายก็ให้เจริญมรณสติตัว อาตมาก็เห็นตัวนี้แหละบัดนี้อาตมาก็มาลองเฮ็ดเบิ่งโอ้ยจังหูตัวใหญ่ว่าโตตายภาวนาตายดีดี ดีกว่าอย่างอื่นเลย พระพุทธเจ้าเพิ่นให้เจริญมรณสติเด้เจริญตาย พระองค์ท่าน เกล้ากระหม่อมเจริญวันละร้อยครั้งพอไหมพระอานนท์ถาม พระพุทธเจ้าว่าไม่พอ กี่ครั้งจึงจะพอพระเจ้าค่ะ ทุกลมหายใจเข้าออกนั่น ให้ภาวนาแต่ตาย มันมีโตปล่อยว่างอยู่ในหัน บ่เชื่อถามหลวงปู่บ่ก็ได้ เจ้าว่าพระพุทธเจ้าเพื่อให้เจริญมรณสติตัวใหญ่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อย่านตาย เออเฒ่าพอแห้งกูสิเกิดใหม่เอางามกว่าเก่า ให้ว่าจังซี่ จะว่าผู้ใดงามกว่าเก่านี่เป็นหยังหัวจักบ่ล่ะผู้ให้ท่านใจบ่ดี ใส่บาตรจังสี่ก็เครียด เขามาแห่กันหลอนแต่ท่านนะเบิ่งจะบูสร้างมายืนดูพระโร ทิมใส่ เกิดชาติหลังมากกันรวยอยู่ได้แต่ว่าหันแหล่ พวกแหล่ๆนี่พวกใจบ่ดีตัว <laughs> มีตัวข้างพุทธกาลคือกันใส่บาตรผู้ใดก็ใส่บาดนี้พระพุทธเจ้าเห็นหมอนี่บ่ใส่จักเถื่อเพิ่นก็เลยมายืนถ่า ยืน สมณะหัวโลนนี่มายืนอะไรนักหนา โอ้ยไม่อยากใส่ก็มายืนตื้อเอาใส่ก็ใส่วี่ใส่บาตรเปะโลด เกิดชาติหลังเป็นมหาเศรษฐีแต่ว่าหันเล่แหล่ ใจบ่ดี ผู้ใดใจดีบัดศีลหาครบ ให้ท่านแน่ เกิดมากกับบัดเกิด รวยกูมูในบ้าน บ้านนี้ผู้ใดศีลแปด ให้ท่านพระไตรปิฎกให้ท่านหนังสือธรรมวัดพวกนี้สิเป็นคู่ เป็นตำรวจสิ ผู้ใดบ้านนี้ศีลแปดบักหลาย ท่านก็หลาย สร้างประตูโขงสร้างโบสถ์มหันบงนี้เกิดชาติหลังมากกับมหาเศรษฐี งามก็งามเด้บัด ศีลแปดบ่เศร้าท่านหลายบ่เศร้า เป็นหม่อมราชวงศ์ เป็นกษัตริย์ พวกรักษาศีลแปด เจ้าว่านั่งอภัสรา เป็นอย่างจังงามลูกหลาหูวะล่ะ หลวงปู่หยังอยู่สกลนครเพิ่นระลึกชาติให้อภัสราอาตมาได้ยินมาเนาะอภัสราอดีตชาติของเพิ่นชื่อว่านางนาเวง พระธาตุนาเวงจึงมีอยู่สกลนคร เออนางนาเวงนี่ ปรารถนาเดียวกันกับนางวิสาขา นางวิสาขาที่อุปถากพระพุทธเจ้า เล่าว่าตัวใหญ่แล้วอธิษฐานเลยอ่านประวัติเล่า เกิดชาติใดให้หม่อมฉันได้พบพุทธศาสนา เกิดชาติใดให้หม่อมฉันได้อุปถากพระพุทธเจ้า เกิดชาติใดให้หม่อมฉันสวยตลอดชีวิตจนตายอย่าให้ข้าพเจ้าได้เจ็บได้ป่วย เกิดชาติใด ให้สวยตลอด จะว่าเราเรางามบ่เศร้าเอา นางวิสาขานี่นั่งกับลูกหลานนี่สามสิบกว่าคนแล้วนั่งอยู่กลาง บ่มีไผหูเด้ถ้าคนทั้งนอกมาจะบ่หูเลยผู้ใดเป็นนางวิสาขาสิหูก็ตอนลูกผู้เฒ่า เอามือค้ำเอาก้นกงโด่งขึ้น จึงหูว่าผู้นั้นเป็นนางวิสาขา บ้านนี้อภัสรานี่เราอธิษฐานคือกันกับนางวิสาขา ขึ้นเบื้องเรา นางสาวไทยรุ่นลูก ไปยืนเฮี้ยงเล่ากับสู่เล่าบ่ได้ เรายังงามอยู่คือเก่า นั่น จะว่าผู้ใดอยากงามหนึ่งไม่ใช่บ่ต้องย่านหรอกเออกูเฒ่าละละ กูสิรักษาศีลแปดเอางามคืออภัสราก่อนประสัน เด้อ <laughs> ตายคักๆมือแรงว่าฉัน <laughs> ว่าตายภาวนาตายโลดตายปั๊บว่าแต่หูเมื่อมาปั๊บย่ามมือเศร้าก็เอาบุญต่อโลด ว่าแต่ <laughs> ผู้ลังคนเพิ่นเอาบาปก่อนเท่าขี่จมเอาบาปโลดเด้ว่าแต่หูเมื่อคือก็ <laughs> ซองสายซองขวานอนกินบ้านกินเมืองมันบ่กระดอกกระเดีย ใช่อีเท่าเนี่ยบ่หนึ่งเขาให้กินอีกเนาะจมเลยเด้ อย่าจมบาดนี่เอาบุญต่อโลดใหญ่คันเฮ็ดได้ ว่าแต่ฮ่าฮ่าฮ่า เออบ่มีไผลูกตัวละเสร็จอีกบุญ กูได้อีกตามเคย <laughs> สาธุผู้ขาได้บุญต่อละเด้อว่าซั่นหาไม่ขีดดังไฟกับ หาฟืนใส่ตักน้ำใส่หม้อหนึ่งเศร้าเขาใส่หวนกับอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูน้อยลูกมันสิซองมาซองมาเสียงอีหยังวะอีแม่จะเป็นบ้าบ่มันสิว่า <laughs> มึงอย่าว่าแม่มึงเดแม่มึงกำลังเอาบุญ สวดอย่าเศร้าไง สวดจนวันหลับไปก็สวดมันจิจนฝันสิฝันไปแต่พระแต่เจ้าบักโตนี่เด้ไม่ไงบัดมันสิพาไปเกิดดี ที่อาตมาเว้าตัวนี้เพราะหยังไงอาตมาบวชเข้ามาอาตมาเว้าแต่แรกว่าอาตมาเป็นนักร้องแม่นว่า